เรื่องเล่าจากหนังสือ The Power of Your Subconscious Mind หน้า 77 ตอนเทคนิคเรียกความจำให้กลับมาดังเดิม โดยในเรื่องมีอยู่ว่ามีสุภาพสตรีวัย 75 ปีคนหนึ่ง มีนิสัยชอบพูดกับตัวเองว่าความจำของฉันมันแย่ ฉันเริ่มจำอะไรไม่ได้แล้ว จนคำพูดนั้นปลูกฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกทุกๆวัน และก็กลายเป็นดังที่เธอต้องการ ความจำของเธอเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ แต่พอเธอได้รู้ว่าคำพูดจะเป็นนายของตัวเธอจึงแก้ไขคำพูดด้วยการพูดกับตัวเองวันละหลายๆรอบว่าความจำของฉันดีขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันสามารถจำทุกอย่างที่ฉันอยากจะจำได้โดยง่าย ไม่ว่าฉันจะนึกถึงอะไร ฉันจะนึกออกทันที ความจำฉันดีขึ้นทุกๆวัน และอีกไม่นานความจำของฉันจะดีขึ้นแบบที่ไม่เคยดีเท่านี้มาก่อน ภายใน 3 สัปดาห์ ความจำของเธอกลับมาดีดังเดิม และเธอก็มีความสุขอย่างมาก